อาริกาโตอาริกาโต
อ่าเอาตอนปีนหลักโชว์หน่อยนะ ไปแอบเห็นจาก TikTok ของควานนะคะ ว่าปีนหลักนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตั้ม
โอ้
นี่นี่นี่
โอ้โอ้โห
ค่ะนี่อ้าว
ป้าตุ้ยไหว้สวยสุด อือหือ แม่การะเกดแม่พุตานโห อือหือ ไม่รู้จะพูดยังไง โอ้โหขนลุก ไม่ไม่ค่อยไม่เคยเห็นป้าตุ้ยไหว้ขนาดนี้ อืม ตั้งแต่มีโบนี่เขาไหว้อ่อนช้อยขึ้นนะคะ เออ พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดติดใจ
คุณกะ
พี่เบิร์ดติดใจ
คุณนะ ที่โต เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง แห้งถึงแบบ